สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา Review ตัว โทรศัพท์จากค่าย Xiaomi นะครับ ตัวนี้เป็นโทรศัพท์รุ่น mi Note มาดูที่หน้าจอกันเลย หน้าจอจะมีขนาดใหญ่นะครับ สำหรับพื้นที่หน้านะครับ มีขนาดถึง 6.11 นิ้วเลยทีเดียว สำหรับวัสดุที่ใช้เป็น ตัวเครื่องนะครับ ด้านนอกทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะฮะ จะเป็นกระจก ซึ่งจะทำให้ ไม่มีปัญหาเรื่องรอยขีดข่วน ถึงแม้ว่า มีน้ำหนัก 161 กรัม ขนาดก็ถือว่าพอจับถนัดมือนะครับ ส่วนที่ขอบนั้นเป็นโลหะ เป็นประกายน่าหลงไหลมากๆเลยครับ มีทั้งความโค้งมนและความมันวาวนะครับ สำหรับหน้าจอนะครับ มีขนาดอยู่ที่ 5.7 นิ้ว เรียกได้ว่าขนาดสูสีกับ Galaxy Note ของ Samsung เลยทีเดียว ใครที่ชื่นชอบการชมภาพยนตร์ผ่านมือถือแล้วก็จุใจแน่นอน ทีนี้เรามาดูสเปคกันเลยดีกว่า หลักๆนะครับก็จะมี RAM 3 GB รอมตัวนี้อยู่ที่ 16 GB แต่สามารถเพิ่มได้ กล้องหน้า 4 ล้านพิกเซล และกล้องหลัง 13 ล้านพิกเซล รองรับ อัดวิดีโอแบบ 4K มาพร้อมแบตเตอรี่อึดจุใจ 3,000 มิลลิแอมป์ ทีนี้เรามาลองเปรียบเทียบกับ Mi 5 ดูนะครับ mi Note จะมีลำโพงที่ใหญ่กว่า อย่างเห็นได้ชัด และให้เสียงที่ดีกว่าแน่นอน แล้วก็ส่วนที่ 2 คือเรื่องของปุ่มโฮมนะครับที่ถูก เอาออกไป และก็ไม่มีสแกนนิ้วมืออย่าง Mi 5 นี่ผมจะ เทียบให้ดูกันชัดๆ ก็ใหญ่กว่า 0.55 นิ้วนั่นแหละนะครับ สำหรับความบางแล้ว mi Note จะบางกว่าเล็กน้อย ดูด้านหลังนะครับ แหมอย่างกับพ่อกับลูก ตัวกล้องนะครับก็ บอกได้เลยว่ามันเหมือนกัน แค่ เรียกได้ว่าอ่ะเป็น Mi 5 ที่ขนาดใหญ่ขึ้น เท่านั้นเองก็ว่าได้ โอเคสำหรับใครที่สนใจก็สามารถ เลือกซื้อ เลือกชมได้เลยนะครับที่ arexit สำหรับวันนี้สวัสดีครับ